An ally has been defeated.
โอ้ยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมNAMENICKนะครับ วันนี้ผมเปิดมากลางเกมเลยนะจังหวะนี้เดินลงมาล่าง3ตัวนะครับ กระโดดไปแล้วก็ปาดไปนะครับ
An enemy has been defeated.
แล้วก็ไล่ตามซีเนียลไปนะครับ แล้วก็ปาด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตัวนี้แรดเข้าไปปึ๊บ ซีเนียลตายนะครับ
Been defeated.
เรนติว่าว โอ้ยรถฟ้าน่าจะโดนนะครับ ไม่โดนครับไม่โดน นี่เราก็เปิดพุ่มโอ้ย จังหวะนี้ล่างบวกอยู่เราก็มาเติมนะครับ แพ้ถ่ายไป2ผมโดดไป ปาด
You have defeated an enemy.
นี่แรด ก็ปาดไปนะครับพลิกออก
An ally has been defeated.
ก็ปาด ก็ดูดแล้วก็ปาด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตอนนี้ก็เคลียร์คลิปก่อนกลับบ้านครับ ข้าวที่ดีก็รอเอลสูหน่อยเอลสูมาทันนะครับนี่ แล้วก็วาร์ปกลับบ้านนะครับ สำหรับผมก็ พยายามดันมิดนะครับ อันนี้ก็ผมกำลังดันมิดช่วงดันมิดอยู่ เกมนี้ก็น่ากดอ๋อกด5ครับผมกดมากับสายซีนะครับ YouTube นาคอสเม็ดส้มกับหยาดเม็ดส้ม แต่เกมนี้เขาเล่นแรดนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
ทีนี้เดินลงมาพยายามให้ carry เห็น ให้ carry เล่นง่ายครับ เดินมาโซนนิดหน่อย แต่ฟังเขากดผมอยู่ครับ ดูดเช็คพุ่มไปเมื่อกี้ครับ ก็พยายามเดิน ให้ carry เห็น map ครับ
Ultimate.
นี่ซีเนียอยู่บนนะครับ ผมว่าจะได้ที่ล่างหรือเปล่าตอนนี้ผมคิดไง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่ง
ใช้ไม่ได้คิดตัวเดียวครับ ก็เล่นไปครับตีนก
ถอยก่อน
ก็พยายามเดินโซนไม่ ให้ carry เห็น map ไว้นะครับให้ carry ได้ง่ายๆ วิคิล่ามาล่างครับวันนี้ ล่าง3ครับเรารับไหวอยู่ เขาพยายามจะเล่นล่างนะครับแต่ผมเคลียร์คลิปได้ อุ้ยล่างเยอะจะจัดวันนี้ นี่ผมกระโดดไปใส่ทีเนี้ยเราก็ปาดไปครับ ก็ดูด
An enemy has been defeated.
แล้วก็ปาดไปทีครับ ตอนนี้ผมจะเอาป้อมล่างนะ จะได้ครับช็อตนี้ ได้ครับได้ โอ้ยเกือบตาย
An ally has been defeated.
เมื่อกี้ก็ว้ากลับบ้านนะครับ
ถอยก่อน
อันนี้อยู่แรงซูพีมไม่กี่ดาวครับ50กว่าดาว ผมก็อยู่แค่คอน40กว่าดาว นี่เดินมาดูของครับ เพื่อเขาตีคีร่า โอเคคีร่าไม่ได้ตีครับคีร่าเดินไล่มา แล้วผมโดนใส่ผมเลยอะ
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
บนเยอะจัดครับตอนนี้ผมเหมือนว่าผมจะโดดใส่นะ เฮ้ยผมโดดพลาดแต่เหมือนเกมบั๊กหรือเปล่าไม่รู้ พลิกปาดไปครับ มาหลอดคำ3 หมอโลมา ดูด เพื่อเอาสลีมครับผมตามซีเนียล ซีเนียลรอดครับซีเนียลรอด ได้มา3วันนี้ก็รีครับรี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยคลิปล่างเข้าด้วยจังหวะนี้ ผมพากไม่เก่งนะครับ ขอโทษท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ใครที่ดูอยู่ พากครั้งแรก ไม่อาจจะช็อตหน่อย อาจจะไม่หน่อย อาจจะช็อตเยอะเลย ก็พูดแบบติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยนะครับ เลื่อนมากลางนะครับ เขาอยู่ฝั่งกลางเยอะ นี่เราเป็นการเข้าน่าจะโดดยัดเข้านะครับ โดดโซนไปให้เพื่อนตีป้อม ทีนี้พยายามกันไม่ได้ครับ
Destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ทีนี้ว่าผมจะขัดอัพทีนี้นะทีนี้ ขัดว้าไปครับ รีบมา อุ้ยเอฟสูฟิกหลบจังหวะนี้ยังไง ดูแล้วก็ปาดไปนะครับ ปาดไม่โดน นั่งโดน
An ally has been defeated.
ไม่ตายครับ ไม่ตาย วันนี้ผมโดนอ่ะ ฟิกออก โดดหนี ของลมรัวๆ รอดครับ รอด
HP เหลือน้อยแล้ว
ตอนนี้ก็ว้ากลับบ้านเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยแรด
An enemy has been defeated.
รอสลิมตายครับแรดโซโล่ไป
Ultimate.
อุ้ยเขาเล่นลำคาบอลเลยอะ
Ally has been defeated.
เล่นมากลับมาเฉยผมดูดปาดเรียบร้อยตาย solo queue แบบมีเพื่อนช่วยนะครับ
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
solo queue แบบลัดเข้ามา วันนี้ฟ้ามีเกิดมาผมก็นึกว่าแรดจะเข้าด้วยแต่ก็ ไม่เป็นไรครับเข้าไปดูคลองมั้ง ผมก็เวทไป มีคนเดียวไป
เคลียร์ creep เลน Dark ที
ดูแล้วก็ปาดครับ maroch ไม่มีอะไรมาก ก็ปาด ไว้ผมได้ดาบแดงแล้วครับทุกวันนี้ ผมว่าผมจะออกเป็น อ๋อ เป็นทอยครับเป็นทอย เจอมีคิล่ายูเอะโปกแรงมากเมด2นี่ผมเพื่อนเปิดคลองผมก็มาโซนให้นะ เช็คพุ่มไปดูดไปเมื่อกี้ พยายามโซนครับ เพื่อนได้ผมโดดใส่ปรับ ไม่โดนใครเลย ไปสู่ซูมโดน พอครับพอ สลิมน่าจะตายนะจังหวะนี้ มังกรยกปรับ แรดไหลแรดไถครับ ตาย เราก็เสิร์ฟมังกรต่อเลยนะครับ ที่ฝั่งศัตรูตีไว้ ได้2บัฟครับคุ้มจัด โอ้ยป้อมกลาง โอ้ยไม่แตกครับไม่แตก
Your team has destroyed a tower.
นี่ครับรอบรรยากาศเข้าเราก็พยายามเล่นนะ อุ้ยยุ้ยตายเฉย โดดเปิดไปไม่โดนใครครับ เพื่อนให้ ป้อมตีป้อมโอเค
Your team has destroyed a tower.
มีคีร่าหลุดเบ้า เรียนตีผมฟิกหนี แรด ผมกดเกาะให้ปาด โอ้ไม่รอดครับไม่รอด วิหยานโชว์จังหวะนี้ยังไง หยานลำครับลำ ดูด ไม่โดนโอ้ยหลานลำยับ ลำ ปาด แตก เล่นมาผมโดด ปาดปรับปาเรนตายครับ ตอนนี้น่าจะจบเลยนะครับ จบมาแค่10 นาทีครับตอนนี้ตึงจัด ทีมผม จอได้ห้องเขามานะ ใน YouTube เขาสตรีมอยู่ 45 ดาวนะครับ ได้ที่2ได้เหรียญ เอลสุ MVP ก็จบกันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ